สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับทองคำยังคงมีการปรับตัวปิดลบนะครับ อยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ก็ผมผมตีว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ก็ดูแล้วเนี่ยยัง ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ในระยะยาวเนี่ยยังคงมีโอกาสที่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการปรับตัว ลงต่อได้อยู่นะครับผม เนื่องจากว่าหลังจากที่มันมันมันทำ lower high ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ยังมีการปรับตัวอยู่ลบปิดลบต่ำกว่าตัวโซนแนวต้านด้วยเนี่ยนะครับ ก็ทำให้น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ในระยะกลางเนี่ยเนี่ยถ้าไปดูระยะกลางจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย ค่อนข้างเริ่มที่จะแบบ เออ มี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 โครงสร้างที่ ที่เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่า อ่าเพียงแต่ว่าอาจจะในช่วงการที่มันทำโลเนี่ยเนี่ยนะครับ อาจจะ ยังพอมีลุ้นอยู่ตรงแถวๆประมาณสักช่วงช่วงนี้ อ่าเนี่ยทีเนี้ยมันจะมีมันจะมีตัวแนวรับระยะสั้นเนี่ยอยู่แถวๆนี้ฮะ อยู่แถวๆนี้ที่ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแนวรับราคาไว้เนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณสักอ่าหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะฮะในระยะสั้น ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเลยนะฮะก็คือก็คือตัวนี้เลยนะฮะตัวโซนแนวต้านตรงนี้ถ้า เท่ากับว่าตอนนี้มันจะมีกรอบตรงนี้ก็คือถ้าราคาจะกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาจะต้องเบรกด้านบนตรงนี้ ซึ่ง เท่ากับว่าราคาเนี่ยจะต้องยืนเหนือนะครับหนึ่ง หนึ่งเก้าสองห้านะครับ ยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะ ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ ขึ้นไปต่อ ซึ่งซึ่งก็จะขึ้นไปเป็น ตัวทีนี้ตัวโมเมนตัมในในภาพรวมระยะยาวเนี่ยมันก็จะกลับไปเชิงบวกนะฮะ เพราะว่ามันมีการ break high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปยืนเหนือ ก็มีการเบรกแนวโซนแนวต้านขึ้นไปด้วยนะครับ ก็จะจะ ให้สัญญาณในเชิงบวกนะครับ ต่อต่อแนวโน้มของราคานะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่มันยังคงอยู่ ต่ำกว่าโซนแนวต้านตรงนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างมีนัยยะ สำคัญต่อราคาพอสมควร เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวรับในช่วงนี้นะครับ พอเบรกหลุดลงมาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นโซนแนวต้านได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้เลยนะครับ มีการถูก reject แล้วกดกลับลงมาตลอดนะครับ ทีนี้เท่ากับว่า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะต้องมาลุ้นตัวโซนแนวรับตรงนี้ว่า จะทำให้ราคาเนี่ยสามารถ rebound กลับขึ้นไปทดสอบในส่วนของโซนแนวต้านประมาณในช่วงอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยห้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ย อ่า ทำให้ rebound กลับขึ้นไปทดสอบช่วงโซนแนวต้านตรงนั้น แล้วสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมนะครับ แต่ถ้าถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเราจะได้อ่าโมเมนตัมในฝั่งเชิงบวกกลับคืนมานะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปทดสอบอีกครั้งแล้วยังเบรกไม่ได้เนี่ย ก็อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวตัวตัว ตัวโซนแนวรับตรงนี้ก็ยังยังพอที่จะ มีนัยยะต่อราคาในระยะสั้นได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าอ่าก่อนหน้าเนี่ยมันมีการ rebound ตรงนี้ เนื่องจากว่ามันมีในส่วนของ แนวรับที่เป็นเส้น trend line นะฮะตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็พอราคาลงมาแตะก็มีแรงซื้อเข้ามาพยุงแล้วก็ rebound ขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยทำให้ตรงนี้ก็พอคาดการณ์ได้คร่าวๆว่าเอ๊ะ มันพอน่าจะพอมีนัยยะสำหรับราคาในระยะสั้นเพราะว่าอ่า ตอนที่ราคาลงมาในช่วงนี้นะครับมีการลงมาทดสอบแล้วก็ก่อนปิดสัปดาห์เนี่ยก่อนปิดวันเนี่ยในในท้ายวันสุดท้ายของสัปดาห์เนี่ยราคามีการ rebound กลับขึ้นไปปิดบวกได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยก็เลยได้จุดอ้างอิงนะฮะที่เป็นโซนแนวต้านตรงนี้มานะครับให้ลุ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เท่ากับว่าถ้าสัปดาห์หน้าราคา ยังทรงทรงตัวอยู่เหนือโซนแนวรับในระยะสั้นตรงนี้ได้ ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาต่อตามตามตัว แนวโน้มรองที่ที่ มีมีการทำโครงสร้างเป็นแนวแนวโน้มขาลงไว้นะครับ ในระยะสั้นถึงระยะกลางนะฮะ ก็ แล้วก็ในกรณีที่มันเบรกแนวรับตรงนี้ลงไปนะครับ ก็จะเป็นการทำ lower low อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน time frame ระยะยาวในในภาพรวมในภาพรวมระยะยาวนะครับ ก็จะเกิด lower low ขึ้น ทีเนี้ยก็จะเป็นการ confirm ว่า ในระยะยาวเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ก็อาจจะเจอช่วงการกลับตัวของทองคำทั้งในระยะสั้นถึงระยะยาวได้นะครับ ประมาณนี้อันนี้นะทองคำก็ประมาณนี้เท่ากับว่าอ่ะสรุปชัดๆก็คือ สัปดาห์หน้ามาลุ้นแนวรับตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถ้าไม่หลุดมีโอกาส กลับขึ้นไปทดสอบแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถ้าทดสอบแล้วเบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเรียกโมเมนตัมเชิงบวกกลับคืนมาให้ตลาดทองคำนะครับ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปไม่ได้ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบตัวโซนแนวรับ แถว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด อีกครั้ง ถ้าลงมาทดสอบแล้วมีการ ถ้ายืนได้มันก็จะเป็น sideway ออกข้างนะ แต่ถ้ามัน breakout ลงมานะครับ ก็จะมีการลงมาทำ lower low นะครับ ทั้งในภาพรวมระยะสั้นถึงระยะกลาง แล้วส่วนระยะยาวเนี่ย เนี่ย ส่วนระยะยาวเนี่ย เราจะเห็นว่ามันอ่ามีการลงมาทำ low ใหม่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงในช่วงนี้เลย ที่เราดูไว้นะครับ คาดการณ์ว่าถ้ามันลงจาก correction ในระยะยาวเนี่ย ก็คงน่าจะลงมาแถวแถวช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เพราะว่าก็ก็ ยิงจากช่วงที่มันราคาที่มันมีการ ติดติดขัดขัดอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะได้ gap ประมาณนี้พอดี คือตรงนี้ก็จะเป็นชุดชุดชุดพักตัวนะครับ ก็คือ ไม่ควรลงต่ำกว่านี้นะครับ ในส่วนของการการดู ระยะ projection นะครับ ที่มันมีการพักตัวลงมา ซึ่งพออิงกับตรงตัว retracement เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันก็อยู่ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่มันจะแฟลตลงมา แล้วก็สวิงกันอยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ได้ในระยะยาวกรณีที่มัน ที่มันหลุดลงมาทำ low ใหม่นะครับ ก็คงจะปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แถวๆนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็ ก็มีโอกาสลุ้นกลับตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวมของทองคำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คนเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีใน สัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มาดูกันว่าทองคำเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
It's caught in the crossfire.